สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่องเดอะสามรีวิวนะผมวันวันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาเบนเทนทั้งหมดที่ผมมีนะนะครับ นาฬิกาเบนเทนทั้งหมดที่ผมมีที่อยู่ตรงหน้าคุณนะ นะครับนี่เลย นาฬิกาทั้งหมดที่ผมมีประมาณ ห้าอันนะนะครับ บางอันนะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมเอามาเปรียบเทียบดูนะ อ่าเอารุ่นแรกเลยที่ตอนเด็กก่อนเลยนี่เลย เนี่ยดูดู ดูความแตกต่าง แตกต่างกันไหมแตกต่าง สี แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเหมือนกันในตรงที่ขาเนี่ยเหมือนกัน นะ แตกต่างที่สี ดำกับเทานะ เนี่ย อันนี้สีเขียวดำขาว อันนี้สีเขียวดำเทานะ เนี่ย ตอนเด็กมันไม่มีสวมไฟเออร์นะเนี่ย เขาเอาเขาคงเอาสติกเกอร์มาแปะนะครับ เนี่ย แล้วก็ เนี่ยดู ดู เดี๋ยวนี้เลย ไอ้นี่ก็ไม่มีอะไรนะ มีลวดลายออมิทริกนะเนี่ย นะครับ เป็นลวดลายออมิทริก สายก็เป็นสายแบบนี้นะเนี่ยเป็นยาง อันนี้เป็นยางยืดนะเนี่ยเนี่ยเป็นยางยืด นะ เนี่ยเอามาเปรียบเทียบนะ แล้วก็ออมิทริกตอนโตนะเนี่ย ลายเหมือนกันแต่ แต่เนี่ยเล็กลงมาหน่อยเนี่ยใหญ่นะนะครับ อันเนี้ยที่ผมซื้อมาอันที่สองนะอันเนี้ยอันเล็ก ที่ผมซื้อมาอันแรกอันนี้อันใหญ่นะอย่าดูซ้ายแตกต่างตรงที่ซ้ายนี่ นี่เลย แตกต่างที่สายอันนี้มันเป็นสายที่ต่อโตที่เป็นเทนใช้ที่หลักข้อมือนะตัวอันนี้เขียวไปเลยเขียวมีสะเก็ด อะไรเงาเงาเนี่ยสะเก็ดเพชรเงาเงานะเนี่ย ตอนโต เนี่ยไม่มีนะในเมื่อในต้นฉบับนะ เนี่ย ดูข้างหน้าเนี่ย แยกไม่ออกหรอกนะต้องดูที่ข้างหลัง เนี่ยสายต้องดูที่สายเนี่ย นะครับมันเป็น ของจีนหมดเลยของกอบนะของจีนหมดเลย เนี่ย แล้วก็อันสุดท้ายก็ Ultimate ที่ผมได้มา เนี่ยนานแล้วที่ผมยังเรียนอยู่อะตอนนี้ยังอยู่นะตอนเลิกเรียนอะยังอยู่เลย Ultimate ที่ผมขาดอะขาด นาฬิกา Omniverse นะ นาฬิกาเบนเทน Omniverse อะขาดแค่ชิ้นเดียวนะก็จะครบ ครบแล้วนะเนี่ย ขาดอีก เนี่ย ขาดอีกอันหนึ่งอะมันมันมีสี่อันนะเอานี่ เบนเทนอะ เนี่ยขาดแค่อันเดียวก็จะครบแล้วนะเนี่ย ไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนนะมันไม่มีขายอะ อาจจะหาซื้อยากหน่อยนะ บางคนอะไม่ค่อยเล่นเบนเทนเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเก็บ เบนเทนอะ ผมอะก็เก็บเก็บอยู่นะเบนเทน ตอนสมัยเด็กเคยดูมาก่อนเลยถึงเก็บนะครับ ก็เอามินิเทคทั้งหมดที่ผมมี นี่เลย เอามาตั้งอย่างนี้เลยเอาเอาเอามินิเทคที่ เด็กๆที่ผมเคยดูมาก่อน เนี่ย นะครับมีห้าอันนะ เนี่ย ถ้ามีขายอีกนะเดี๋ยวผมซื้อมาอีกนะครับจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะ เนี่ยแค่ถ่ายสั้นๆนะ มันมีแค่นี้นะมีแค่ห้าอันนะแค่เอามาเปรียบเทียบมารีวิวทั้งหมดที่พิมพ์ที่ผมมีนะนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับยังไงขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย